ขอบคุณคอมเมนต์ของพี่กิติวัฒน์เครือทองและพี่ซูเปอร์เต้ซีนะครับ จริงๆ สองคอมเมนต์นี้สามารถแบ่งเป็นหลายคลิปได้มากเลยครับ เพราะท่า driver ที่มีมากมายและท่าอันตรายนี่ร้อยแปดพันท่าเลยครับ แต่ถ้าเอาสองคอมเมนต์นี้มารวมกัน จะได้ท่าในตำนานของวงการมวยปล้ำเลยครับ เป็นหนึ่งในท่า driver ที่อันตรายที่สุดเลย นั่นก็คือ Tiger Driver Tiger Driver สามารถทำได้หลายรูปแบบนะครับ แต่หลักๆคือจับแขนคู่ต่อสู้มาเป็น double arm ครับ แล้วก็ยกตัวคู่ต่อสู้ขึ้น จะทำเป็น Sit Out Power Bomb ก็ได้ หรือเป็น Pile Driver ก็ได้ ก่อนจะลงรายละเอียดไปมากกว่านี้ ไปดูประวัติท่านี้กันดีกว่าครับ ท่านี้เริ่มใช้ตั้งแต่ยุค แปดสิบ โดยผู้ที่ใช้คือสุดยอดนักมวยปล้ำในตำนานของญี่ปุ่นอย่าง jaguar yokota เป็นนักมวยปล้ำสาวสวยชาวญี่ปุ่น แต่หน้าตาของเธอไม่ใช่สิ่งที่สร้างชื่อเสียงให้แก่เธอครับ ลีลาการปล้ำและทักษะบนเวทีล้วนๆ ด้วยลีลาที่คล่องแคล่วพริ้วไหว บวกกับเทคนิคมวยปล้ำอันยอดเยี่ยม แถมมีพละกำลังอันมหาศาลนี่ครับ และที่สำคัญ เธอมีเซนส์นักมวยปล้ำครับ สามารถสร้างสรรค์ท่าใหม่ๆให้แก่วงการมวยปล้ำได้ ไม่ว่าจะเป็น Jackhammer และ Tiger Driver ที่เราพูดถึงในคลิปนี้แหละครับ โดยเธอเป็นคนแรกของวงการที่ใช้ท่านี้เลยนะครับ โดยการจับคู่ต่อสู้มา double arm แล้วก็ทิ้งลงมาเป็น Pile Driver ครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับ ชื่อ jaguar yokota ไม่ได้มาจากเสือจากัวนะครับ มาจากตัวละครในก็อดซิลล่าที่ชื่อว่าเจ็ตจากัวครับ เป็นหุ่นยนต์ฝ่ายดีที่มาช่วยก็อดซิลล่า แต่ก็น่าเสียดายครับว่าเธอต้อง retire จากวงการก่อนวัยอันควรครับ เพราะว่าอาการบาดเจ็บ และท่านี้ดูอันตรายดูไม่ค่อย safe กับนักมวยปล้ำครับ เลยไม่ค่อยมีคนนำมาใช้ จนกระทั่งหน้ากากเสือรุ่นที่สอง หรือ misuharu mitsawa ได้นำกลับมาใช้ครับ แต่มิซาวะใช้ช่วงแรกๆเป็น double arm sit out power bomb ไปครับ จนถึงปี เก้าสิบเอ็ด ครับ แมตช์ที่มิซาวะถอดหน้ากากออกมาแล้วนะครับ สู้กับอากิระทาอุเอะผู้ที่ใช้ chokeslam ได้อย่างปรมาจารย์ ถ้าใครไม่เคยดูคลิปนี้ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปครับ กลับมาที่มิซาวะเขาเตรียมจะปิดบัญชีทาอุเอะครับ โดยการใช้ท่า Tiger Driver นั่นแหละ แต่ใช้ไปแล้วครั้งแรก ทาอุเอะไม่ยอมแพ้ครับผม มิซาวะเลยเอาไงดีวะ ทำอีกทีแล้วกัน แต่แทนที่จะเป็น double arm power bomb เหมือนปกตินะครับ อยู่ดีๆมิซาวะยกแขนทาอุเอะขึ้น แล้วก็ทิ้งดิ่งลงไปเป็น Pile Driver นะครับ ท่ามกลางเสียงเชียร์คนดูที่ไม่เคยเห็นท่านี้มาก่อน และเป็นชัยชนะของมิซาวะครับ ท่านี้จึงได้กำเนิดขึ้น ในนามว่า Tiger Driver เวอร์ชัน เก้าสิบเอ็ด ครับ เพราะเป็นปีที่มิซาวะทำท่านี้นั่นเอง บ้างก็ว่าท่านี้เกิดจากอุบัติเหตุนะครับ เพราะเหมือน misuharu เปลี่ยนท่าเป็น power bomb ไม่ทันเลยกลายเป็นทิ้งดิ่งลงไป แต่ดูแล้วเหมือนตั้งใจทำมากกว่านะผมว่าแบบไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายทาคุเอะนะครับ แต่เหมือนตั้งใจให้ท่านี้เกิดขึ้นมา และเขาก็ใช้ท่านี้มาเรื่อยๆครับ และช่วงนั้นไม่เคยมีใครหลุดออกจากท่านี้ได้เลยจนกระทั่งเคนตะโคบาชิสามารถหลุดจากท่านี้เป็นคนแรกได้นะครับ แล้วเรามาดูความอันตรายของท่านี้กันครับ เป็นการจับหัวคู่ต่อสู้คว่ำลงมาแล้วก็ทิ้งลงไปบนพื้นเวทีเต็มๆเลยนะครับ ช่วงบาดเจ็บนี่บริเวณหัวไหล่และคอครับ คือถ้าเก็บคอไม่ดีหรือทิ้งผิดท่านี่มีสิทธิ์เสียชีวิตได้เลยนะครับเนี่ย ท่า Tiger Driver ต้นตำรับหรือบางคนเรียกว่า Tiger Bomb จะเป็นการเอาหลังฟาดนะครับเป็น Power Bomb แต่ถ้าปี เก้าหนึ่ง นี่เป็นการเอาต้นบริเวณต้นคอครับผมแล้วก็หัวไหล่ ซึ่งเป็นบริเวณที่อันตรายที่สุดของมนุษย์เลยนะครับ บริเวณต้นคอสามารถคอหักได้ ฉะนั้นท่านี้ถือเป็นหนึ่งในท่าที่อันตรายที่สุดเลยครับ ในเมื่อมีปี เก้าหนึ่ง แล้ว ปี เก้าแปด Tiger Driver ก็มาครับผม จะเป็นเหมือนที่ jaguar yokota ทำนะครับ คือจับคู่ต่อสู้ยกขึ้นมาแล้วก็ทิ้งดิ่งลงมาเป็น Pile Driver เลย อันนี้ก็ไม่ต้องบอกถึงความอันตรายครับ หัวปักลงพื้น น็อกเหมือนกัน ตายได้เหมือนกันครับ แต่ท่าปี เก้าแปด จะไม่ค่อยเห็นใน wwe ครับ เพราะท่านี้เป็นหนึ่งในท่าของ Pile Driver ซึ่ง wwe แบนท่านี้อยู่ เพราะมันเกิดบาดเจ็บได้ง่าย เรามักจะเห็นเป็นท่าต้นตำรับแทนนะครับ Tiger Driver แบบ Power Bomb อย่าง Tyler Bate ที่เรียกชื่อนี้ว่า Tyler Driver ปี เก้าเจ็ด คือปีที่แกเกิดนะครับ ไม่ใช่แกทำท่านี้ และนี่คือเรื่องราวของ Tiger Driver หนึ่งในท่าที่อันตรายที่สุดของวงการมวยปล้ำเลย ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับแฟนมวยปล้ำ ท่านผู้ชมก็สามารถทิ้งคอมเมนต์แบบพี่กิติวัฒน์หรือพี่ซุปเปอร์เต้ได้นะครับ ติชมได้หมดครับ เพื่อการพัฒนาที่ดีขึ้น ไว้คอยชมคลิปหน้าว่าจะเป็นเรื่องราวเรื่องไหนเกี่ยวกับมวยปล้ำสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ